วันนี้ก็มาติดตามงวดที่หกนะ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าฮือฮาเข้าสามตัวตรง
ครับ
ค่ะหนึ่งห้าสี่ย้ำโค้งสุดท้ายวันที่สิบหกที่แอดมาติดตามเลขของคุณยาย เป็นเลขของคุณตาที่มากระซิบบอกทุกงวดเลยนะ
ครับ
งวดนั้นนะ คุณตามาบอกหกแปดเจ็ดออกเก้าแปดเจ็ดจำได้ไหม
ครับ
และติดตามต่อมาก็จะเป็นเลขหกหนึ่ง เก้าแปดล่าสุดคือหนึ่งห้าสี่ที่ลงโค้งสุดท้ายวันนั้น บอกว่าระวังเจ็ดเป็นเลขหนึ่งด้วย ที่คุณตามาบอกงวดนี้นะคะ ก็มาบอกวันพระใหญ่ด้วยนะ บอกว่าเขียน
ได้ยินหน่อย
หนึ่งห้าศูนย์เจ็ดเก้าเก้าสี่
โอ้ นี่ขนาดอายุยายแปดสิบหกปีนะครับ เอฟ ซี นะ ก็คือว่ายายยังแบบพูดชัด เสียงชัด แล้วได้ยินชัดเจนโอ
ไป นี่
้ กินข้าวกับอะไรนี่แข็งแรงขนาดนี้
กินข้าวทุกอย่างเนาะคนแก่
อืม ผิวดีด้วยนะ ผิวเก่ง
อืม หูดีนะครับ โอ้ ยอมรับ ยอมรับ ยายชื่ออะไร
ชื่อประสูติหุ่นทอง
ยายประสูตร
ชื่อเล่นยายล่ะ
ชื่อเล่นชื่อยายตรัว
ยายตัว
เออชื่อยายตรัว
ยายตัว ตัว
ตรัว
เออ
ภาษาเขมรบอกยายตรัว โอ้ ฝันอย่างนี้นี่ได้มากี่งวดแล้วยาย
ไอ้หกงวดงวดนี้แหละ
โอ้ ยังจำได้อีกหกงวด ธรรมดาที่ไหนนี่เอฟยายรู้ไหมนี่
งวดนี้
เอฟ ซี เยอะแยะไปหมดเลย
โอ้
<laughs> ดีใจไหม เคยดูตัวเองไหม
ไม่เคยดูหรอก
<laughs> อ๋อ แต่ก็ยินดีเนาะ
แต่ยายไม่เคยซื้อให้แต่ลูกสาวซื้อ
อืม นี่ๆคน
อืม
ถูกมาหลายงวดแล้วแต่ยายไม่เคยพูดพูดทุกงวดอ่ะ
บอกหวยเขาไม่ซื้อ โอ้ อ๋อ
แต่ลูกสาวเขาถูกเกือบทุก
นะครับนี่ต้อง
ทุกงวด
ต้องขอบคุณ อ่า คนมีฝันนะนี่ ได้พามาเจอยายนี่เออ
มา เออ
ขอบคุณคนมือฝันเนาะ
ยายยกอีกครั้งหนึ่งค่ะยายยายยกกระดาษให้หนูหน่อย
นี่ขอให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ
ดูอีกรอบหนึ่ง
นี่
นี่นะคะนี่
นี่โห นี่เอา
นี่
สแคปไว้สำหรับความฝันของยาย
ที่ยายบอก ตามากระซิบบอกใช่ไหมยาย
ใช่
อืม ตัวนี้
เขาบอกว่าไงบ้างครับ
บอกว่าไงก็ว่าบอกว่าเนี่ย
อ่ะ อวยพร เอฟ ซี หน่อยครับ งวดนี้ ตามาบอกว่ายังไงบ้าง
ตามมาบอกว่าสองห้าศูนย์แล้วก็ เอ้ยนอน
สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์แล้วก็เจ็ดเก้าแล้วก็เก้าสี่
เก้าสี่
อืม แต่
ยายชอบตัวไหนมากที่สุด
นี่สองห้าศูนย์แหละ
สองห้าศูนย์
ตาให้ตัวเดียวเลย สองห้าศูนย์
เออ ไอ้ปีมุนก็น้องตรงนี้ให้ตัวเดียว
โอ้ เอายายประยูน
วันนี้ก็มาติดตามงวดที่หกนะ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าฮือฮาเข้าสามตัวตรง
ครับ
ค่ะหนึ่งห้าสี่ย้ำโค้งสุดท้ายวันที่สิบหกที่แอดมาติดตามเลขของคุณยาย เป็นเลขของคุณตาที่มากระซิบบอกทุกงวดเลยนะ
ครับ
งวดนั้นนะ คุณตามาบอกหกแปดเจ็ดออกเก้าแปดเจ็ดจำได้ไหม
ครับ
ค่ะ
และติดตามต่อมาก็จะเป็นเลขหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
เก้าแปดล่าสุดคือหนึ่งห้าสี่ที่ลงโค้งสุดท้ายวันนั้น บอกว่าระวังเจ็ดเป็นเลขหนึ่งด้วย ที่คุณตามาบอกงวดนี้นะคะ ก็มาบอกวันพระใหญ่ด้วยนะ บอกว่าเขียนให้แล้วแหละ ต้นเศรษฐีเจ็ดชั้นนะเข้าไปดู มากระซิบบอกคุณยายนะคะ ที่แอดได้พูดคุย แล้วก็มาบอกว่าเลขอยู่ที่ต้นเศรษฐีเจ็ดชั้น
เออ
แต่มากระซิบบอกสามตัว ว่าเลขอะไรนะคุณยาย
สองห้าศูนย์แหละ
สองห้าศูนย์
เออ
และที่อยู่ที่ต้นเศรษฐีเจ็ดชั้นเลขอะไรนะสองตัว
อืม
เลขอะไรนะคะจำได้ไหม
เลขอะไรก็นี่เก้าสี่
เก้าสี่
อืม
แล้วก็
เลขก็เจ็ดเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
โอเคค่ะ
สองห้าศูนย์
เจ็ดตุ สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์
อืม
เก้าสี่เจ็ดเก้า
เป็นงวดที่หกเนาะ
งวดที่หกงวดนี้นะคะ
อืม ได้มาแล้วห้างวดงวดนี้เป็นงวดที่หก
หนึ่งธันวาเนาะ
หนึ่งธันวาหกแปด
หนึ่งธันวาหกแปดนี้
อืม
คุณตามากระซิบ
ดังตอนไหนรู้ไหม เพราะว่าหกแปดเจ็ดตอนนั้นก็เข้าสามตัวนะ
อืม
ค่ะ
เก้าแปดเจ็ด
อืม อืม
เลขหก
ยายเน้นยายเน้นตัว
ยายเน้นตัวไหนนะ
สอง
ฮะ
ยายเน้นตัวไหน
นี่นี่ตัวนี้สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์
ชอบสามตัวสองห้าศูนย์เหมือนงวดที่แล้วที่คุณยายชอบหนึ่งห้าสี่งวดนี้คือเน้นให้ตัวนี้สองห้าศูนย์นะ
ชอบสามตัวเนาะ อืม
อืม
โอเค
แต่ก็อย่าลืมสองตัวนะ
ค่ะ
แต่บางคนก็บอกว่าห้าศูนย์
ห้าศูนย์มันเป็นเลขมงคลเลยเนาะ
แต่โค้งสุดท้ายมีย้ำด้วยนะ เหมือนงวดที่แล้วนะหนึ่งห้าสี่รอดูโค้งสุดท้ายด้วยวันที่หนึ่งธันวาเดี๋ยวแอดจะมาย้ำให้
อ่า
แต่จะย้ำไหม ต้องรอดู มีลุ้น
ถ้าตามากระซิบก็
ก็รอลุ้นนะคะ
ย้ำถ้าตาไม่กระซิบก็ตัวเดิมเนาะ
ค่ะ
รอคุณตามากระซิบคุณยาย
แต่ว่า เอฟ ซี เขาก็อยากได้ยินว่าวันที่สิบหกมีย้ำไหม
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
เออวันที่หนึ่งขออภัยนะคะ
ขออภัยเนาะ
อืม
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งเอ๊ะทำไมหลุดสิบหก
อืม งั้นมา
จะกลับจากเจ็ดเป็นหนึ่ง
ทำไมหลุดสิบหก
อืม
วันที่หนึ่ง
อ่า
ก็ระวังหนึ่งหกพูดเมื่อกี้ด้วย
นะคะ เพราะว่าเราอยู่กับตัวเลขหนึ่งกับสิบหก
อืมแต่จะว่ามัน
อ่ะ ไม่ได้ต้องเอาสองห้าศูนย์เลขไหนเลขหนึ่งเดี๋ยวมันจะคนละช่องอีก
อืม
บาท
สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์กับเจ็ดเก้า
ตัวเดียวเลย อืม ใช่ เจ็ดเก้าเลย
เจ็ดเก้ากับเก้าสี่
โอ้
เก้าเก้าสี่
สุดยอดนะนี่ งวดที่แล้วได้อะไรยาย งวดที่แล้ว
หนึ่งห้าสี่ใช่ไหม
อ่า โอ้ เจ็ดห้าสี่ หนึ่งห้าสี่ แหม งวดนี้ได้อันไหนนะครับ
หมดนี้ก็ได้อันนี้แหละ
อืม อันนี้แหละ ตัวนี้
เออ
สองห้าศูนย์
กับเจ็ดเก้ากับเก้าสี่
เจ็ดเก้ากับเก้าสี่ อ้าว
หนึ่งธันวาคมหกแปด
หนึ่งธันวาคมหกสิบแปดอายุยายก็
แปดสิบหก
แปดสิบหก แน่นอนครับ <laughs>
จำได้จริง
นะนี่นะครับท่านผู้ชมสองห้าศูนย์ ชัดเจนเห็นแล้วก็สแคปไว้แล้วกันนะครับ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเด้อนะครับไม่รู้ว่า นะครับยายจะเข้าต่อเนื่องหรือเปล่านะครับสำหรับยายฝันแม่นนะครับหกห้างวดติดงวดนี้งวดที่
ที่หก
งวดที่หก
อืมแกเก่ง
นะครับนี่
จำได้
อ่ะขอขอบคุณคุณยายครับ
เออสวัสดีจ้า
อวยพรให้ เอฟ ซี โชคดีหน่อยงวดนี้
เออเมียนเรียบเมียนจี เด้อเอา เต้าก็เต้า เอาบ้านรีเบอร์เจริญเจริญต่อ
ให้ถูกทุกคนไหมงวดนี้ ตาบอกว่าไง <laughs>
ตาไม่ได้บอกบอกว่าให้
ให้ถูกทุกคน
เออ
บอกแค่สองห้าศูนย์
เออ
อ่ะ
เออ
นี่นะครับขอบคุณครับ
วันนี้ก็มาติดตามงวดที่หกนะ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าฮือฮาเข้าสามตัวตรง
ครับ
ค่ะหนึ่งห้าสี่ย้ำโค้งสุดท้ายวันที่สิบหกที่แอดมาติดตามเลขของคุณยายเป็นเลขของคุณตาที่มากระซิบบอกทุกงวดเลยนะ
ครับ
งวดนั้นนะคุณตามาบอกหกแปดเจ็ดออกเก้าแปดเจ็ดจำได้ไหม
ครับ
อืม
และติดตามต่อมาก็จะเป็นเลขหกหนึ่ง
อืม
เก้าแปด ล่าสุดคือหนึ่งห้าสี่ ที่ลงโค้งสุดท้ายวันนั้นบอกว่าระวังเจ็ดเป็นเลขหนึ่งด้วย
ห้างวดงวดนี้เป็นงวดที่หก
หนึ่งธันวาเนาะ
หนึ่งธันวาหกแปด
หนึ่งธันวาหกแปดนี้
อืม
คุณตามากระซิบ
ดังตอนไหนรู้ไหมเพราะว่าหกแปดเจ็ดตอนนั้นก็เข้าสามตัวนะเก้าแปดเจ็ด
อืม อืม อืม
เลขหก
ยายเน้นยายเน้นตัว
ยายเน้นตัวไหนนะ
ฮะ
ยายเน้นตัวไหน
นี่นี่ตัวนี้สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์
ชอบสามตัวสองห้าศูนย์เหมือนงวดที่แล้วที่คุณยายชอบหนึ่งห้าสี่
ชอบสามตัวเนาะ
งวดนี้คือเน้นให้ตัวนี้สองห้าศูนย์นะ
อืม
อืม
โอเค
แต่ก็อย่าลืมสองตัวนะ
ค่ะ
ถ้าบางคนก็บอกว่าห้าศูนย์
ห้าศูนย์มันเป็นเลขมงคลด้วยเนาะ
แต่โค้งสุดท้ายมีย้ำด้วยนะเหมือนงวดที่แล้วนะหนึ่งห้าสี่รอดูโค้งสุดท้ายด้วยวันที่หนึ่งธันวาเดี๋ยวแอดจะมาย้ำให้แต่จะย้ำไหมต้องรอดูมีลุ้น
อ่า
ถ้าตามากระซิบก็
ก็รอลุ้นนะคะ
ย้ำถ้าตาไม่กระซิบก็ตัวเดิมเนาะ
ค่ะ
รอคุณตามากระซิบคุณยาย
แต่ว่า เอฟ ซี เขาก็อยากได้ยินว่าวันที่สิบหกมีย้ำไหม
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
เออวันที่หนึ่งขออภัยนะคะ
ขออภัยเนาะ
อืม
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งเอ๊ะทำไมหลุดสิบหก
อืม งั้นมา
จะกลับจากเจ็ดเป็นหนึ่ง
ทำไมหลุดสิบหก
อืม
วันที่หนึ่ง
อ่า
ก็ระวังหนึ่งหกพูดเมื่อกี้ด้วย
นะคะ เพราะว่าเราอยู่กับตัวเลขหนึ่งกับสิบหก
อืม
อ่ะนะคะ